เอาละครับสวัสดีทุกท่านผมเป็นช่อง Aek The king ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ Zzzz gaming รอบที่สองแล้วทุกคนแก้มือ มาแก้มือเขานะไป เอาโดนเฉย เซเบอร์ เฮ้ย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 ชุยเหรอเอาเลยว่าเซเบอร์ ไม่มี skill คาโบชายัดไป เอออย่างตึง เดี๋ยวกันเขาจะไม่ทำอะไรผมเลยนะเดี๋ยวกัน <laughs> มา เอ้าโดนเฉยโซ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  แตกไป อะไรขอเบาเสียงเพลงก่อน เต้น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  เต้นอย่าง เดี๋ยวเรา Zzzz gaming มาทุกคนแป๊บนึง หายไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวกันให้เราไปเปลี่ยนดาบเปลี่ยนผลอะไรอันนี้ไงมาละ <laughs> วาร์ปมาอย่างกับนินจา ไปโอ้โหลงที่ไพ่เอ็มมาแล้วทุกคนสู้ได้ไหมเนี่ย อ่ามันจะไม่มีคาบูชะ ไม่ฉีดคาบูคาบูชะ ตึงจัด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  ผลว่าผลน้ำแข็งมันก็สู้ผล dark ยากแล้วเพราะเพราะผมขึ้นฟ้าอย่างเมื่อกี้ก็ ตายอะ ยิงวัวตอนนี้ อย่างตึงเลย เขาจะไปอยู่เคน pro player ไม่รู้ ก็จำได้มันเคยเป็นหนึ่งคนในเกม pro player นะ อืม รู้สึกว่าหนียับเลยคนนั้น สิบหกล้านทุกคนคนนั้นอืมก็ สิบหกล้านอ่ะไม่ใช่ยี่สิบห้าล้านเอ้า skill ไม่มา กดที่เขือนด้วยกัน วืดวืดวืด เขาก็วืดผมก็วืดนะทุกคน เขาไม่ได้วืดคนเดียว เดี๋ยวสักวันผมจะทำคลิปแบบหนึ่งหนึ่งกับหัวเคียนผมให้ดู รับรองไม่ถึงสองวิตายหัวเคียนผมก็มือถือเหมือนกันนะ ตึงจัดเลยทุกคนอ๋ออ๋อโดนละ โซออกแต่ไม่ทัน ก็คล้ายๆโอ้ คล้ายๆ combo ของบัตรซุปนะทุกคนใช่ไหมสาม skill เหมือนกัน เปลี่ยนจาก C เป็น Z แทน รู้รู้ผมรู้ มาได้ ตาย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 โอ้โห อู้อย่างแรง แบบตึงจัด อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเห็นทำไมเคลียร์ค่าหัวรถ อ๋อ เป็นดาบแป๊บเอาเล่น อะไรดีโยรุไหม โยรุโนหนึ่งซันโตสเอ้ยซันโตสมาเกี่ยวเลยด้วยเดี๋ยวกัน อ่ะแล้วสุดท้ายทุกคน ชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้แค่นั้นแหละไปแก้มือแก้มือก็ยังแพ้ทุกคน <coughs> มา โอ้แค่นี้หกร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเลย อันนี้เขาเรียกน้ำแข็งมัน skill เปิดเนาะ เอาฮะลนลนเหรอ แต่โยรุผมไม่แนะนำให้เอาลากเข้าหัวนะผมว่าเอาไปหนึ่งหนึ่งง่ายดีกว่า ลากเข้าหัวคือยากแล้วโยรุเนี่ยถ้าไม่หลุม <coughs> ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพนะทุกคน <laughs> มาพูดแต่ตอนนี้ดี สาด skill มั่วไปก่อน ไล่ฟันไล่ฟัน <laughs> ติดผลสายฟ้าไปหน่อยช่วงนั้นไปนั่งเล่นผลสายฟ้ามามันก็ต้องกด skill F แล้วก็กดไปกด X กันทุกคนขึ้นฟ้าไปกด X อะผลสายฟ้าอะ เนาะ ตายแคมป์เนาะแต่เซตเซตเขาไม่แคมป์นะทุกคนจะตายอะ เวลาผมหนึ่งหนึ่งกับยี่ห้าเอ็มคนอื่นนี่จะตายแคมป์หมดเลย เอา ไป โอ้จนเจอคาคิ แล้วเจอเคสไปโอ้โห เจอเคนโหดแล้วแซ่ดๆเนี่ย ไม่ได้ โอ้โหไม่ไหวอย่างโหด ตึงจัด ตึงจัดแต่ทุกคน ที่มาหาตึง อ่ะบายเขาก็บอกบายมาบายแล้วกัน บาย อ้าวผมมีเฟซเขาแล้วทุกคนอ่ะ ไป แล้วก็ทุกคนก็ที่ยังไม่เข้าดิสเข้าที่เข้าเอาดิสก็อย่าลืมเข้าด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย ส่วนใครอยากเข้าเคียนก็ทักมานะครับให้เอ็มบวกไปอยู่ในเงื่อนไขในดิสเอา บายขโมย